นี่พวกเราซื้อประกันเพื่อลดหย่อนภาษีเนี่ยซื้อประกันแบบไหนดีจะมีประกันอยู่ 3 ตัวนะอันดับแรกเลยคือประกันชีวิต 2 คือประกันสุขภาพและ 3 คือประกันแบบบำนาญซึ่งในประกันชีวิตเนี่ยสูงสุดลดหย่อนได้ 100,000 บาทประกันสุขภาพเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 25,000 บาทแต่เมื่อนำไปรวมกับประกันชีวิตแบบธรรมดาแล้วสูงสุดก็ไม่เกิน 100,000 บาทด้วยเช่นกันสมมุติว่าเราซื้อประกันชีวิต 100,000 บาทและมีประกันสุขภาพอีก 10,000 บาทเราจะลดหย่อนได้ 100,000 บาทเท่านั้นถ้าเราซื้อประกันชีวิต 90,000 บาทและมีประกันสุขภาพอีก 10,000 บาทอย่างเงี้ยเราจะเอา 90,000 บวก 10,000 มารวมกันเป็น 100,000 บาทได้เช่นกันในขณะที่ประกันแบบบำนาญเนี่ยเขาให้ลดหย่อนได้สูงสุด 200,000 บาทเลยทีเดียวถามว่าซื้ออะไรดีกว่ากันอันนี้แล้วแต่เลยว่าเราชอบประกันแบบไหนอยากลดหย่อนสักเท่าไหร่เดี๋ยวพี่กิตมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่ากันแต่ละแบบมีอะไรบ้างและมีข้อดีข้อเสียยังไงติดตามพี่กิตไว้แล้วกันใน Fin Fin Talk